การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะนอกจากจะเป็นการประชุมของกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองแล้ว ยังมีการประชุมระหว่างอาเซียนกับ GCC ด้วย คือคณะมนตรีความร่วมมืออ่าวอาหรับ ซึ่งประกอบไปด้วย หก ประเทศครับ ทั้งบาเรน โอมาน กาตาร์ คูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี และซาอุดิอาระเบียครับ โดยนายกแพทองธารก็ได้เสนอต่อที่ประชุมนะครับ ว่าตอนนี้จากปัญหาความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งมีผลกระทบทำให้ห่วงโซ่อุปทานมีความเปราะบาง เราจึงมีความจำเป็นต้องขยายความร่วมมือระหว่างภูมิภาคให้มากขึ้นครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด นะครับ นายกแพทองธารได้เสนอต่อที่ประชุมร่วมอาเซียนกับกลุ่ม GCC นะครับ ถึง สาม แนวทางในการขยายความร่วมมือระหว่างภูมิภาคครับ ประกอบไปด้วย สาม พี คือ Prosperity People แล้วก็ Planet เริ่มต้นจาก P ตัวแรกหรือว่า Prosperity ความร่วมมือเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก่อนนะครับ เป็นการยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการค้าการลงทุน เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอก เช่นการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าและภาษีของสหรัฐ สนับสนุนให้มีการเชื่อมโยงระหว่างภาคธุรกิจของทั้งสองภูมิภาค และส่งเสริมการศึกษาความเป็นไปได้ของข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ระหว่างอาเซียนกับกลุ่ม GCC ครับ ข้อที่สองครับ นั่นก็คือ P People ความร่วมมือเพื่อประชาชน ที่เป็นรูปธรรมระหว่างประชาชนทั้งสองภูมิภาค โดยเน้นการเคลื่อนย้ายและแลกเปลี่ยนบุคลากรด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การแพทย์และสุขภาพ P ตัวที่สามก็คือ Planet นะครับ ความร่วมมือเพื่อโลกครับ โดยทั้งอาเซียนและ GCC ต่างได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงต้องร่วมมือกันผลักดันวาระสีเขียว และการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างยั่งยืน โดยเสนอให้ศูนย์อาเซียนเพื่อการศึกษาและการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนในกรุงเทพ ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของ GCC ขณะเดียวกันนายกก็แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ในฉนวนกาซาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเดินหน้าสู่การเจรจาหยุดยิง และข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนตัวประกัน เพื่อเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และไทยก็ยังคงสนับสนุนแนวทางสองรัฐ Two State Solution และขอบคุณความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการส่งตัวคนไทยกลับสู่ประเทศได้อย่างปลอดภัยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา นายกยังบอกด้วยนะครับ ความร่วมมือระหว่างอาเซียนและ GCC ควรได้รับการผลักดันอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้กรอบความร่วมมือที่มีอยู่ โดยเน้นการสานต่อเจตนารมณ์ผ่านการดำเนินการจริง และหารือระดับผู้นำอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนความมั่งคั่งประชาชนและโลกของทั้งสองภูมิภาค อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีการรับรองเอกสารสองฉบับ คือแถลงการร่วมของการประชุมสุดยอดอาเซียน กับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ และปฏิญญาร่วมว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างอาเซียน กับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ ซึ่งความเคลื่อนไหวของทั้งอาเซียนกับกลุ่ม GCC น่าสนใจนะครับ เพราะถ้าเกิดยังจำกันได้เมื่อสัปดาห์ก่อนโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งจะไปเยือนตะวันออกกลางมาหมาดๆครับ แล้วก็ไป สาม ใน หก ประเทศของ GCC ด้วย ทั้งซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี รวมไปถึงกาตาร์ครับ แล้วณเวลานี้ทางด้านของกลุ่ม GCC เอง ก็มีการแสวงหาพันธมิตรเพิ่มเติม เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่ากองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือว่า Sovereign Wealth Fund อยู่นะครับ เป็นเงินลงทุนมหาศาลที่พร้อมจะไปลงทุนในต่างประเทศครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีครับ ความร่วมมือกันด้านการค้าและการลงทุน ระหว่างอาเซียนกับ GCC จะออกมาในรูปร่างหน้าตาแบบไหนและโครงการอะไรบ้างครับ แล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับ อยากเห็นความร่วมมือในมิติไหนบ้าง ระหว่างอาเซียนโดยเฉพาะไทยกับกลุ่ม GCC ประเทศอ่าวอาหรับ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ